ก็ morning ยามเช้าวันเสาร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วเจมส์นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่ในวันที่ 24 เดือน 2 เนาะก็ใกล้จะหมดเดือนกุมภาพันธ์แล้วโคตรไวเลยเพื่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นเดทละกันนะครับ ก่อนจะไปเนี่ยผมก็ขอบคุณ ID น้องเฟรดมากนะครับที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ คลิปนี้นะครับผมขอเกริ่นก่อนละกันว่าผมเนี่ย ไม่เคยเล่นเดทเลยนะครับไม่เคยรู้ skill เลยว่าเป็นยังไงด้วยนะครับเป็นคนที่ ไม่เคยจับเดทมาก่อนนะครับ จะมารีวิวแบบตามความรู้สึกของตัวเองว่าเอ้ยตัวละครเนี่ยมันดีไงผมก็จะพูดตามความเป็นจริงของทางด้านที่ผมเล่นไป ถ้ายังไงนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วแบบไม่ชอบหรือว่าอะไรผมก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าเป็นการรีวิวตามที่แบบ ผมรู้สึกอะนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นแบบตำนานนะครับเลยละกันเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเปอร์เซ็นต์สูงๆเนาะ แล้วก็นะครับผมจะเล่นแบบมีคอร์สและไม่มีคอร์สนะครับตอนนี้คือที่เพื่อนๆเห็นน่ะคือยังไม่ได้ใส่คอร์สนะส่วนเซตนะครับที่ผมใส่น่ะก็จะเป็นเซตตามนี้เลยที่เจ้าของ ID จัดให้นะคือ ที่หลักนะครับผมไปดู skill มาเข้าแล้วก็ ผมว่าสิ่งที่ควรมีอ่ะคือเจ้าปืนหมัดราชาที่หุ่นในเทศเพื่อนจี้เนี่ยเป็นจี้ที่ มันคิดว่าน่าจะต้องมาใช้ใน meta ปัจจุบันแล้วเวลาที่ผมเล่นอ่ะคือไม่ว่าจะเป็นสายวิกนะครับผมก็จะใส่เจ้าจี้นี้ไปค่อนข้างส่วนใหญ่นะอย่างผมเล่นแบบมิน่าอะไรประมาณเนี้ย ส่วนที่เหลือน่ะก็จะเป็นจี้ที่เลือกใช้อย่างเช่นถ้าเป็นเจ้าจี้นี้นะครับก็จะมีการวิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงสาระเล็กน้อยนะผมไม่ค่อยได้มีสาระเท่าไหร่นะครับแล้วก็หมวกเต่าแตกครับที่จริงอ่ะใส่เป็นหมวกบิกิตก็ได้นะครับก็ลองเซตนี้ก่อนละกันถ้าไม่ work น่ะเราโดน CC เยอะเราจะเปลี่ยนเป็นของทางด้านหมวกบิกิตแต่เพื่อนๆเห็น orb กัน debuff ไหมนะครับก็มันกันถึง 40% ผมก็เลยเลือกใช้ orb นี้นะครับเลือกใช้หมวกนี้ ต่อมาเนี่ยคือจะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบลาดตระเวนนะครับจี้นี้ก็เป็นจี้สร้าง land แล้วก็จะกลับเมืองเราได้บ่อยเนี่ยเนาะส่วน skill ของเดทนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนใครที่ไม่รู้ skill ของเดทนะครับผมก็ ขอฝากคลิปไว้ด้วยละกันนะผมจะไม่อธิบาย skill เพิ่มเนาะก็จะเป็นการรีวิวแล้วก็เล่นตามความเข้าใจของผมเลยละกันนะครับถ้าตัวนี้ key หลักง่ายๆก็คือจะเป็นพื้นที่แล้วก็ตีนแมวนะครับที่โหดๆประมาณนี้เนาะ โอเคครับเซตที่ผมใส่นะก็จะเป็นเซตตามนี้เลยก็ผมจะขอเล่นแบบไม่มีคอร์สก่อนละกันนะครับส่วนด่านเนี่ยผมจะขอเล่นเป็นด่าน basic พื้นฐานที่ไม่ใช่ด่านใหม่ละกันเนาะก็ด่านใหม่เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนละกันนะครับเป็นด่านที่มีลีกโอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปเกมแรกกันดีกว่านะครับแพ้ชนะผมก็ลงหมดเหมือนเดิมโอเคครับ ตาแรกครับผมก็เจอกับผีเสื้อสมุทรก่อนละกัน ต้องบอกก่อนไว้เลยนะครับว่า meta ปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปแล้วกันเนาะว่าจะพูดให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ผมเจอกับตัว meta นะครับก็คือจะเป็นน้องผีเสื้อสมุทรนะครับตัวละครนี้ผมเล่นบ่อยด้วยแล้วก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะครับ ส่วนเจ้าเดธนะครับที่ผมได้เอามาเล่นเนี่ยก็คือ จะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดในปัจจุบันเนาะส่วนผีเสื้อเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ ต้องบอกว่ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังคงแบบความเก่งเหมือนเดิมอ่ะเริ่มต้น turn นะครับเราก็เคลื่อนย้ายนะเพื่อนๆเคลื่อนย้ายติดนะครับผมจะขอมาตรงนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็โอเคสร้างโล่เราออกนะครับ เราก็จะ12ไปครับ ก็มันมีเต่าใหม่นะเพื่อนผมอาจจะยังไม่ได้รีวิวเต่าใหม่ในคลิปนะครับ โอเค ยังไม่ติดอะไรนะครับแล้วก็ทอยหน้าหลังเรารู้สึกว่าเหมือนจะ มันมีหรือเปล่าวะ ไม่มันจะมีทอยหน้าหลังหรือเปล่านะเซนี้ เหมือนจะไม่มีแฮะใช่ไหม เฮ้ยแล้วผมจะสร้าง นั่นทำไมโอเค นี่นะครับเพื่อนๆก็คือ อ้าวล้มละลายเลยไม่ทันได้อธิบายเลยก็คือจะเป็นเมื่อเราตกพื้นที่ไฟเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับยอมลาเลยครับก็คือจะเป็นการขโมย bubble นั่นเองเนาะเพื่อน ก็ตาแรกนะครับ ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะได้ตานึงแล้วกันนะครับก็จะเป็นแบบที่ไม่มีคอร์สก่อนเนาะ แล้วตาที่2ครับผมมาเจอกับเดทด้วยกันเอง นะครับแล้วผมได้เล่นเป็นคนแรกอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็บอกไว้เลยนะครับเล่นคนแรกเท่ากับตายก่อนนะเพื่อนตามที่ผมได้พูดไปครับ meta ปัจจุบันเล่นก่อนตายก่อนนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> แย่จังนะ เดี๋ยวถ้าเราแพ้หรือว่าอะไรเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนเซตจี้แล้วกันเนาะนะครับเป็นจี้ตามที่ผมอยากเล่นนะอันนี้ก็จะเป็นจี้ที่ น้องจัดมาก่อนนะครับ ผมก็จะลองเล่นเซตนี้ดูก่อนนะครับแต่ก็มีเจ้าไอ้นี่นะครับ หมัดไอเทสนี่ก็ถือว่าโอเคละเพราะว่าเป็นจี้ที่ผมคิดว่ามันดีมากแล้วก็มีสาบนะครับเป็นจี้ที่เล่นง่ายเนาะ แต่เขาโดดมาข้างหลังผมเลยนะครับ โดดมาแบบไม่กลัวแล้วดูดไปก่อนหนึ่งทีโอ้ยเซตดูดก็น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย นะครับแล้วก็ติดของทางด้าน เนเทศผมไปก่อนหนึ่งทีนะครับยังไปไหนไม่ได้แต่เขาได้ทอยคนสองเพื่อน meta นี้เป็น meta ที่ทอยคน2เนี่ยจะได้เปรียบนะครับทอยคนแรกนี่ค่อนข้างเสียเปรียบพอสมควรเนาะ นะครับแล้วโดนขโมย bubble ด้วยดอกไม้ไฟเนี่ยไม่น่าจะรอดหรือเปล่านะครับตานี้ นะค่อนข้างเล่นลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็โดนอะไรอะ เลือดไหลเขามี buff หรออ๋อไม่มี buff อ๋อเลือดไหลจากอันนี้ปะ โอเคเลือดไหลจากไอ้เจ้าดูดนะครับ ดับเบิล2ครับเพื่อนๆเอาแล้ว น่าจะล้มละลายนะเพื่อนคือทอยคน2เนี่ยแทบไม่มีสิทธิ์เล่นเลยครับเพื่อนๆตอน meta ในปัจจุบันตอนเนี้ย แต่ทอยคนแรกเนี่ย ไม่ใช่ทอยคน2เนี่ยต้องบอกว่าทอยคนแรกเนี่ยแทบจะไม่มีสิทธิ์เล่นเลยก็คือเดธอะมันทอยแล้วมันฆ่าได้เลยนะครับเพื่อนก็เป็นตัวละครที่มันเก่งมากๆอะ นะครับ อันนี้ผมเจอกับตัวละครที่ ตัวเดียวกันแล้วก็ยังไม่มีคอร์สนะครับ แล้วก็คอร์สสำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบาย หลังจากตอนที่ผมใส่แล้วกันนะครับอ่ะเราไปใส่คอร์สกันดีกว่า โอเคครับเรามาใส่คอร์สกันดีกว่านั้นเพื่อนคอร์สเนี่ยก็จะเป็นความสามารถเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโอกาส 60% ผนึกเคลื่อนย้ายนะครับ ก็ คือมันผ่านฝ่ายตรงข้ามแล้วมันติดผนึกเคลื่อนย้ายเนี่ยต่อให้มันดีมากๆก็จริงแต่รู้ไหมเพื่อนๆแต่ถ้าเราทอยคนแรกอ่ะมันแทบไม่ได้ใช้เลยยกเว้นแบบว่า ถ้ามีเงื่อนไขที่ดีกว่านี้แบบอย่างเช่นฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายบ่อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสผนึกไปในตัวอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านะเพราะว่าอย่างนี้ทอยคนแรกอ่ะก็คือเหมือนกับ costume เนี่ยฟรีไปเลยนะครับแต่ทอยคน2เนี่ย ก็ costume เนี่ยค่อนข้างโหดมากนะครับถ้าเราปิดเขาไม่ได้เนี่ย ก็มีคอนี้ช่วยเยอะเลยนะแต่ประเด็นคือผมคิดว่าน่าจะตายแต่แบบเราทอยแหละโอเคคอร์สน้องนะครับก็เป็นชุดนี้เลยเพื่อนโคตรน่ารักเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีไลฟ์นั้นเพื่อนช่วง 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าเดทผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ผมเจอห้องแล้วก็เล่นเวอร์ชันคอร์สแล้วดีกว่านะครับ แล้วผมเจอเดทด้วยกันเองนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
เดทเขาน่าจะเป็นเวอร์ชัน EVO นะครับแล้วผมเล่นคนแรกอีกแล้ว
เต่าเลย
เล่นคนแรกอ่ะสิทธิ์รอดแทบไม่มีเลยเพื่อน ไม่ต้องถามหาสิทธิ์รอดเลยนะครับยากมากครับเพื่อน โอกาสรอดแทบเป็นศูนย์เลยบอกเลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้คู่คี่แล้วกัน นะครับ12ไปก่อนนะครับ พื้นที่ไม่ออกแฮะ
แล้ว
โต้เหมือนจะชาร์จอยู่นะครับ
12
แปลนนี้มันเป็นแปลนที่ แบบว่ากลับเมืองใช่ไหมถ้าจำผิด
สร้างแลนด์มาร์ค
มาตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปฝั่งนู้นนะ
ตาฉันแล้ว
แต่ถ้าเขากระโดดก็เหมือนเดิมนะเพื่อนโอ้โหไม่ชาร์จโล่ว่ะสวยละอันนี้คือสวยมากเลยคือเราไม่ชาร์จโล่เพื่อน พื้นที่ก็ไม่ค่อยติดปะ พื้นที่ออกยากจังอะ ขออนุญาตอ่านพื้นที่อีกสัก30 วินาทีดิชาร์จโล่นะครับ49นะถ้าเต็มก็50เนาะบวก10นะครับ อ๋อเมื่อทอยเต๋านะโอกาส 85% เลื่อนหน้าหลังเว้ยเพื่อนอ๋อมันมีทอยเต๋าเลื่อนหน้าหลังอยู่แล้วผมลืม skill นี้ไปได้ไงวะผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่ใส่หน้าหลังมานะฮะเรามีอยู่แล้ว 85% อ๋อ ก็คือมันไม่ติดนั่นเองนะครับผมลืม skill แล้วเนี่ยจริงๆ คือผมรีวิวไป เมื่อเว้นมันมาปุ๊บผมอ่าน skill แล้วผมก็ลืมไปเลยอ่ะเพื่อนเพราะผมอ่ะไม่ได้จับเลยครับแล้วก็ผมไม่ได้เจอเดทเลยผมเพิ่งมาเจอนี่แหละเพิ่งเล่นแล้วก็เพิ่งมาเจอ เพราะตัวส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยจะเป็นพวก
ใช้การ
ผีเสื้อพวก
ใช้การป้อง
เอลลินมากกว่านะแล้วก็ไนกี้ด้วยกันเองนะครับ นี่แบบเพิ่งมาเจอ เป็นประมาณนี้นี่เองผมเข้าใจแล้วก็คือ
9
มันต้องแบบ รอ skill มันติดเองใช่ไหมเออ แล้วเขากระโดดโอ้โห กลับเมืองไหมเนี่ย ไม่ผมขายเมืองได้อยู่วะ ผมขายเมืองก่อนแล้วกันนะครับ จะเหน่อไปไหนทำไมเนี่ยถ้าเขากลับเมืองมาผมตายชวนเลยเนี่ยกลับไหม โอ้ยนึกว่าเนเทียบมันทรยศแล้วแล้วผมกระโดดมาครับผมมาตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยโอ้โหเราน่าจะมาตรงนี้ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรนะครับทอย10ไปก่อน10มีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับไม่มีนะโอเคเจริญแล้วชีวิตโดดไปก่อนหนึ่งทีครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วผม12กลับหลังได้หรือเปล่าฮะ
12
โอ้ยเดี๋ยว โอเค โอเคค่อยๆเล่น เพื่อนๆดูดิ นี่จะเป็นผลจาก costume นะครับเพื่อนๆเห็นไหมก็คือ น้องเดทเนี่ยโดนไอ้นี่ครับโดนล็อกไปแล้วไปไหนไม่ได้แล้วนะครับยากแล้วตอนเนี้ย อ่ะผมทอยได้9ครับ และ3ไม่ติดนะครับ นี่พื้นที่มันออกยากจังอ่ะเพื่อนมันกี่เปอร์เซ็นต์วะผมทอยนี่คือมันไม่ออกเลยใช่ไหมคลิปนี้แม่งขนาดผมรีวิวตัวใหม่มันก็โดนแกงใช่ไหมครับเนี่ยถามจริง แย่จัดเลยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเขากระโดดได้ด้วยเพื่อน กระโดดได้ปะ เมื่อทอยเต๋าโอกาส85อ้าวอ๋อโดดแล้วมันโดนล็อกเหมือนเดิมนี่หว่า กระโดดได้นะครับแต่โดดไม่ได้ไปนะเฮ้ย เนี่ยเพื่อนๆอันนี้คือจะเป็นไฮไลท์หลักของ costume เลยอะ ก็ผมจะขอเล่นเป็นตาเดียวแล้วกันนะครับคลิปนี้แม่งคือ แค่แบบว่าเอามารีวิวเนี่ยก็โดนแกงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปนะครับผมจะสรุปให้ฟังอย่างละเอียดจากใจคนที่ไม่เคยเล่นเดทเลยแล้วก็ลองมาเล่นดูปกติเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นสายล้มละลายอยู่แล้วนะครับอ่ะไปชมสรุปกัน ก็สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับของตัวละครเดทเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่ล้มเก่งมากๆนะครับ ก็คือที่ผมเล่นน่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่าเอ้ยบางคนอ่ะฆ่า one turn ก็ตายแล้วทำไมผมฆ่า one turn ไม่ตายก็คือ skill มันไม่ติดนั่นเองนะเพื่อนตามที่เพื่อนเห็นกันในคลิปเลย เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากถ้ามันออกเนี่ยมันจะ control ฝั่งตรงข้ามแล้วก็จบล้มละลายได้อย่างง่ายนะครับแต่ประเด็นคือมันไม่ติดเลยก็ตามที่เพื่อนเห็นเลยผมได้ทอยคน แรกด้วยนะครับก็เกือบแพ้มาเหมือนกันแต่นะครับเราได้พลิกเกมจากของทางด้าน costume นั่นเองนะครับ costume เนี่ยเพื่อนๆเห็นการที่เขาโดนล็อกไหมนะครับ 60% เนี่ยโดนล็อก ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับโซ่ตัวเลยไม่ว่าจะเป็นประเภทของขี้มูลกระโดด รู้สึกว่ายอมลาสไลด์ก็สไลด์ไม่ได้ใช่ไหมนะครับก็จะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยนะครับ2 turn ถ้าเขากระโดดเพื่อนๆเห็นเขากระโดดเมื่อกี้ใช่ไหมนะครับเขากระโดดมาเนี่ยเขาสร้างได้แค่ land แต่เขาเนี่ยไม่สามารถกระโดดมาได้ออกจากเกาะได้นั่นเองนะครับก็คือ มันเป็น อัญมณีที่ค่อนข้างมีค่ามากนะครับก็สำหรับทางด้าน เอาไว้แบบจังหวะแบบ fail จริงๆนะครับผมว่าใช้งานได้ถือว่าดีครับ แล้วก็เซตที่ผมใส่ไปเนี่ยก็จะเป็นสาบกับหมัดนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสาบเนี่ยมีอิทธิพลต่อเกมมาก ต่อให้เพื่อนๆใส่การ debuff มาเนี่ยผมว่าสักครั้งหนึ่งอ่ะมันต้องทะลุนั่นแหละนะครับ มันต้องทะลุสักหนึ่งครั้งแหละ แล้วประเด็นนะครับถ้าทะลุเนี่ย คือจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายแบบ easy มาก 100% นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบไม่ลงดีเบิลได้นะ แล้วก็นะครับหมัดเนี่ยเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้โล่ของเขาเนี่ยหมดเร็วนะครับ แล้วก็จะเป็นหมวกของเขาเนี่ยหมดเร็วนั่นเอง ก็ผมขอสรุปง่ายๆนะครับ สั้นๆ meta ปัจจุบันเนี่ยเป็น meta ที่สายล้มเนี่ยเก่งมากๆนะครับ เมื่อทอยคน2ทอยก่อนเนี่ยเท่ากับตายก่อนไม่ว่าจะเป็นสายวิกเหมือนกัน สายวิกเนี่ยบางทีเนี่ยทอยก่อนเนี่ยถ้าปิดเกมไม่ได้เนี่ยก็แพ้ได้เช่นเดียวกันนะแพ้แบบง่ายๆเลย แต่ถ้าสายวิกทอยคน2เนี่ยถามว่าชนะได้ไหมมันก็มีโอกาสที่จะชนะได้อยู่ แต่ก็จะชนะในด้วยวิธีไหนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปดูในรูปเกม ก็คือปัจจุบันทอยก่อนตายก่อน ทอย2ก็มีโอกาสรอดเยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะหวังว่าคงจะเป็นสรุปนะครับ สาระเล็กๆน้อยๆไม่มากก็น้อยนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ไปตัดสินใจในการเล่นเดทนะครับ ก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ช่วง2ทุ่มวันนี้นะครับ2ทุ่มมัน late อะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะมาสุ่มเจ้าเดทให้ดูกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้ช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ด้วย โอเค ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ปิดเดทละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เล่นสนุกมากนะครับ ผมชอบเลยแหละ สายล้มที่แบบค่อนข้างเก่งมาก แล้วตอนนี้คือคัดจมูก แล้วก็อยากกระจามด้วย แต่จามไม่ได้นะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย